อีสัตว์เต็มตีนก็มาทุกอันเถอะมึง เต็มตีนมึงเต็มตีนทุกอันเต็มตีนทุกดอกอะทุกดอกกูให้มึงเต็มตีนทุกดอกอีสัตว์ อย่ามานั่งขี้โม้ อีเฮียนี่ ใช้วิชามาแล้วมึงมึงยังแบบพากันแบบโหอีเหี้ยเหิมเกริมชิบหายเลยอีส้นตีนอะไรของมึงอีควาย เดี๋ยวนะทุกคน อีย้อนแย้ง ป่านั้นบอกไม่อยากทำ แล้วคำพูดมึงยังกลับกอกอยู่เลยเมื่อกี้ไหนบอกมึงยังเป็นแม่พระอยู่สัตว์ไม่อยากทำนู่นนี่นั่นมันควรจะอะไรนะยี่สิบวันยี่สิบวันมันควรจะส แผลแผลมันอะไรแผลอะไรของมึง ถึงจะเอาเกลือสาดให้มันเจ็บแสบอีสัตว์เอ้ยขนาดคำพูดมึงยังย้อนแย้งเลยอีควาย
สวัสดีนะคะเพื่อนเพื่อนเอฟ
คำพูดมึงยังย้อนแย้งเลยเนี่ย
ซี คะ รู้สึกว่าอาจะมีโสเภณีที่หมู่บ้านกกอกนะคะ
คำพูดมึงยังตอแหลอยู่ในตัวเองณเวลานี้ณจุดนี้นี่
น่าจะนินทาหยาบอยู่นะคะก็ฝากถึงอี
ณจุดจุดนี้คำพูดมึงยังย้อนแย้งเลยอีควาย
อีสหายนะอีจอรออีหมาจรจัดนะคะ
ฮะ มึงยังย้อนแย้งกับตัวเองอยู่เลยอีควายอีส้นตีน
มึงแน่จริงนะคะ มึงอย่าเห่าหอนนังสิเพราะว่าการศึกษามึงนะก็สะทุนมากเลยนะคะ
มึงจะไปคำพูดไหน อีหาลัก
กะหรี่ชั้นต่ำนะคะจอรอ
มึงจะไปคำพูดไหน
โอ้ยทำเป็นของขึ้นแดกเบียร์ไปเท่าไหร่คะเจอกับกูสดๆหน่อยไหมล่ะเออมาเต่างอยก็ได้นะคะ
คำพูดยังยังย้อนแย้งกับตัวเองอยู่เลย แผลมันเน่ามึงจะ เอาอะไรนะเอาไอ้
เพราะมึงไม่ต้องอวดอ่าเก่งต่อพวกหมาฝูงพวกมึงหรอก
เอาอ่า น้ำเกลือไปราดอยู่เลยอีสัตว์เอ้ยพ่อมึงตายอีดอกทอง
อุ้ยตอนนี้เครียดหรอทำอะไรไม่ได้หรอเพราะว่าไอ้ปูนปั้นเข้าไปแล้ว อีจังไร
อีย้อนแย้งมันมีคดีความมันวุ่นวายไปหมดแล้วมึงจะไปหาข้อให้คนอื่นเขาทำไมเข้าข้อเข้าข้ออีดอกด่าแพ้ไปด่าแพ้มึงก็
นั่งรถกูน้ำมันก็ไม่ได้เคยช่วยกูเติมนะแล้วกูไปแดกข้าวบ้านมึงกูห่ออะไรไปฝากจ้าอีตอแหลดอกทองนะจ๊ะ
อ่าอะไรนะแพ้ไปสีควายมึง
โอ้ยยายยายจอรอ
สมองมึงนี่เขาพูดตั้งสุพวกมึงตั้งแต่เมื่อไหร่กูเห็นแต่พวกมึงเนี่ย
ดอกทองเป็นโสเภณีตั้งแต่สาวรุ่นสงครามโลกครั้งที่สองตอนนี้ก็
มีคดีความอีสัตว์หาข้อให้คนอื่นเขาอีส้นตีน
จนขายไม่ออกแล้วต้องทำมาหาเลี้ยงผัวเออ
แล้วมานั่งพูดอย่างนี้ทำไม
อย่าปากดีนักเลยนะจ๊ะเออบ้านเช่ากูอยู่ตรงนี้ก็มาสิ
ฮะ มีข้อกฎหมายนู่นนู่นนี่นั่น มันมันลำบากเนาะอีสัตว์
เอาไม้กูว่าไม่เคยคิดจะขับรถไปชนส้วมโง่ๆของมึงหรอก
เราพูดทำเฮียอะไรเข้าข้อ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 อีสัตว์มึงจะเข้าข้อทำเฮียอะไร
แหม มันไส้นะวงทำเป็นรวย
ฮะ
อีพึ่งเคยจะนับเงินเป็นเมื่อก่อนมึงก็ขี้ข้ากรรมกรดำนงดำนาอยู่ในกกอกนั่นแหละ
นี่หาลากนี่ พูดยังไม่พ้นปากตัวเองนะอีควาย
อย่ามาตอแหลเลยมึงกับกูนะคนละรุ่นคนละชั้นการศึกษาก็ต่างกันนะจ๊ะอีจอรออีสหายจนเริงจน
ถ้าสะดุดบอกด้วยนะคะ มึงเนี่ยนะเข้ามาตั้งแต่ไหนแล้วอีสัตว์มึงด่าคนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อีควายด่าคนหาแดกแต่เมื่อไหร่ขายของหาแดงแต่เมื่อไหร่
เออ มึงได้มีกินมีอยู่ขึ้นมา ที่จะไม่ได้ไปอับปุดปูหาปลาขึ้นป่าหาเหตุหานุ่นก็เพราะว่า
ฮะกี่ปีแล้ว
มีคดีฆ่าศพนั่นแหละเออฆ่าแบกศพเด็กขึ้นเขา
จะสามปีแล้วไหมมึงเนี่ย
เกาะจำเลยแดกและเอฟ
เขาบอกมึงด่าคนมาตั้งนานแล้วอีควาย
ซีโง่ๆโอนให้ก็เลยลืมตาอ้าปากได้
ด่าใครต่อใครเขาไปทั่ว
เลยลืมตัวนึกว่าตัวเองเป็น
อีสัตว์
movie star เหรออีจอรอกะหรี่ชั้นต่ำอืม
ยังบอกว่าแค่สะกิดมึงนี่ขนาดกูนะ
ยังไม่เข็ดใช่ไหม
พวกมึงยังทนมันไม่ได้เลยอีสัตว์
ยังไม่เข็ดใช่ไหมเคยได้คดีครั้งหนึ่งอุ้ยไปขอร้องเขาจบคดีนู่นนี่นะ
ฮะ แล้วมึงไปด่าใครต่อใครเขากูเห็นพวกมึงรวมกลุ่มรวมกลุ่มรวมแก๊ง
มึงก็เก่งแต่กระโหลกกระราเดี๋ยวใจเย็นๆนะจ๊ะ
ไปว่าใครช่องไหนที่ยกช่องให้น้องนนท์น่ะ
อีจอรอไม่ต้องลงคลิปด่ากูมากเดี๋ยวกูจัดให้เป็นระยะระยะนะคะลำกับ
ไปละลานเขายันลูกของเขา จนเขาต้องแบบเลิกทำ YouTube คนตามก็เยอะอีส้นตีนอีพวกส้นตีน
แล้วก็อีลิงลพบุรีด้วยนะคะ กูกับมึงเจอกันแน่แล้วก็เจอกันยาวๆด้วยนะจ๊ะ
มึงเป็นใครมึงใหญ่มากอีควาย
แล้วขึ้นรถกูกูไม่ได้ไปแดกข้าวบ้านมึงมึงชวนกูไปแล้วก็นั่งรถกูนะเออ
ถึงขั้นขนาดละลานเขาไม่ให้ จนเลิกทำ YouTube เนี่ยละลานไปยันลูกเขานะไม่ใช่ธรรมดานะอีพวกเหี้ยเนี่ย
อีดอกน้ำมันกูพาไปเที่ยวไหนต่อไหนนะเออแล้วกูตีตัวออกห่างไง
อีส้นตีนนี่คนดีของมึง อีควายแล้วกู
เพราะกูรับไม่ได้คือสกปรกกระโหลกกระลามากนะเอาจริงๆดิฉันเป็นคุณนายค่ะส่วนมึงก็โสเภณีอดีตโสเภณีรุ่นสงครามโลกนี่รับไม่ได้นะคะที่ถอยตัวมาไม่ครบด้วยเพราะว่า
วนไปถึงไอสันตีนนั่นอีสัตว์ ดิ้นทับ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 นู่นไปยกเดี๋ยวมึงไปเอาอีพัด ทีหลัง นะ หรือว่าจะอีพัดก่อน
สะอิดสะเอียน
มัน มั่วใส่กันเลยสองสองตัวเลยก็ได้
ขยะแขยงคนรักเกตนะจ๊ะ
อีสัตว์
จอรอสหายจำเลยเออ
พวกมึงนี่กับอีปุ้มสมิธเนี่ยนะอีสัตว์ไม่หลับไม่นอนตอนกลางคืน
ดอกทองนะมึงอ่ะอืม